Love Ruckjung Channel
สวัสดีค่ะ เจอกับรักจังอีกแล้ว วันนี้รักจังพากิน มากินบิงซูทุเรียนกันนะคะทุกคน ร้อนๆอย่างนี้เราต้องกินบิงซูทุเรียน ใครชอบกินเหมือนรักจังบ้างเอ่ย นี่ เย็นมากเลยนะคะ อันนี้พี่ปอไปที่ร้าน อืม I miss you เห็นไหม กินไปเขินไป คือเขาเปิดเพลงอะทุกคน <laughs> แล้วมันคือลงเสียงไม่ได้ พี่ปอก็เลยเอามาพากใหม่นะจ๊ะ นี่ เปิดเพลงเฉพาะเชียร์ <laughs> คือจะบอกว่าอร่อยมากเลยอะบิงซู อืม รสนี้นะ ทุเรียน อิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว ไม่ไหวแล้ว เริ่มกินไม่ไหวแล้วรักจัง ร้อนๆอย่างนี้ต้องมีบิงซู น้ำแข็งใสไอติม ถึงจะหายร้อนนะจ๊ะทุกคน ฮ่ายวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ให้หายคิดถึงกันนิดนึง เพราะว่าช่องนี้เราก็ไม่ได้ลงนานแล้วนะคะทุกคน อ่ะ กินไปคุยไปเมาไปนะจ๊ะ สนุกสนานกันไป นี่ เยอะมากเลย อันนี้ก็ประมาณสองร้อยได้ไหม สองร้อยเท่าไหร่พี่ปอจำไม่ได้แล้วนะ คือเยอะมาก นี่ ไปแล้วทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรักจังพากินนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้า